หมดปัญหาวันนั้นของเดือน และให้คุณสวยได้ทุกวัน เอน่าอาหารเสริมสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ
S E X X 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 S E U U S E X X S E X X S E X X S E X U S E X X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  U Y.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา วี เซเว่น Sisters
รายการที่เต็มไปด้วยความสวยค่ะ แล้วก็แซ่บค่ะ
รายการที่ทำให้พวกคุณเพลิดเพลินไปกับพวกเรา
อืมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอโทษสังคมนะคะ ขอโทษกับทุกคนด้วยนะคะ ที่เจเล่ได้ทำเอ่อสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าพฤติกรรมหรือคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมลงไปนะคะ
กลายให้ทุกคนต้องมาเรียกเจเล่ว่าอีเสื้อแดง ตลกเหรอคะ แล้วเจเล่นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ชื่นชมเจเล่แล้ว พิมพ์คำว่าคารีมา รู้สึกเหมือนดอกลาเวนเดอร์อะไรดอกอะไรมิตรดอกอะไรนะคะ ร่องรอยปลิวพองอยู่บนนภา ก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้นะคะก็ใส่สีขาวแต่ว่าหมวกแดงค่ะ
เอาล่ะแต่หายไปคนนึงหรือเปล่า
ใช่ ไม่ตอบได้ข่าวว่าโดนออกแม่ค้าทุเรียนแถวนั้น
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวรายการเราเนี่ย ไม่มีแขกรับเชิญไม่ได้นะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแขกรับเชิญของพวกเรานะคะ น้องโอ๊คกับน้องคุกกี้ค่ะ
เป็นแฟนคลับรายการของเราด้วยใช่ไหม
เขาเข้าไปพิมพ์ชมเหมือนกัน
อีเสื้อแดงอีเสื้อแดง
น่ารักจัง เตรียมตัวได้รับคำชมเหมือนพวกเรา
แล้ววันนี้นะคะ รายการของเราเนี่ยก็จะมีภารกิจมาให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านร่วมเล่นสนุกกับพวกเรา
ใช่
พิธีกร
ใช่แล้ว
และภารกิจวันนี้ก็คือทำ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 
สวัสดีสาวๆมีโม่และภารกิจในวันนี้คือ ภารกิจวัดใจ วัดใจกันเลยมะอะวัดใจกันเลยมะอะโดยให้สาวๆเชิญผู้ชายที่พาแฟนมารับประทานอาหารในร้านนี้ มาทำการตรวจสุขภาพ โดยให้ฝ่ายแฟนสาวทำการวัดอัตราความเต้นของหัวใจ ในระหว่างที่แฟนหนุ่มกำลังถูกสาวๆมีโม่ตรวจอยู่ ทีมไหนสามารถทำให้ฝ่ายหญิงมีอัตราการเต้นของหัวใจได้เยอะที่สุด ทีมนั้นเป็นผู้ชนะ โทษนะคะ แล้วถ้าเกิดเขาตายขึ้นมาใครรับผิดชอบอะคะ
รายการค่ะ
อุ้ยมีกระบอกด้วย
เอามาส่องไง
เออ
ลูกค้าเต็มเลย
อุ้ย อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาสองท่านใช่ไหมครับ
ครับผม
คือว่าวันตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ แต่ว่าคุณผู้ชายต้องไปตรวจสุขภาพของเราก่อน
อย่างนี้ด้วยเหรอคะ
ส่วนลดอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เป็นนะไปดิ
สนใจไหมครับ
ทำอะไรนะคะ
ไปตรวจสุขภาพครับผม
ก็ลองดูดิ
ไม่นานครับตรงนี้ครับแป๊บเดียว เชิญครับ สนใจเชิญด้านนี้นะครับ เชิญนะครับ
มานี่เลยค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยเนาะ
ทางนี้เลยค่ะ
ทางด้านนั้นดู
เดี๋ยวถามคำถามสุขภาพนิดนึงนะคะ
มีแฟนยังอ่ะ
มีแล้วครับ
ไม่ต้องห่วงนะ ห้องเนี้ย
แฟนไม่เห็น
ใช่
โอเคครับ คุณผู้หญิงเดี๋ยวเชิญด้านนี้ก่อนนะครับ
แฟนไม่เห็นจริงนะครับ
ไม่เห็นค่ะ ห้องนี้ไม่มีใครสู้หน้าดิฉันสิคะดิฉันหนูน้อยหมวกแดงค่ะ
ไม่เห็นแน่นอนค่ะ
ไม่มีใครนอกจากเราสามคน เราจะทำอะไรก็ได้นะ หรือว่าอยากทำอะไรล่ะ
ไม่ทราบว่าปีนี้เนี่ยตรวจสุขภาพประจำปีหรือยังคะ
โอ้ยังยังไม่
ยังเลยใช่ไหมพอดีเลยค่ะ
สุขภาพกายสุขภาพใจครับผม
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อยากจะตรวจทั้งกายและก็ใจเลยค่ะ
ยิ้มยิ้ม
เป็นไงบ้างคะ วันนี้ตรวจสุขภาพ
วันนี้ดีมากเลย
ดีมาก
สุขภาพแต่สุขภาพ
ใช่ไหมคะ ผ่านทางนี้ด้วยได้ไหมคะ
ก็ดีครับ
เราชมสงสัยจังเลยค่ะว่าแบบ เวลามีเซ็กกับแฟนอะ มีบ่อยขนาดไหน
จะได้แบบว่าเอาไปเป็นทฤษฎีในการเรียนรู้ว่า
ให้ยืมมือนับไหม
เออ
ไอ้ตาอ่ะ
นี่จะลง อ่ะกี่รอบคะ
ยังไงคะพูดเลยค่ะ มองหน้าด้วยค่ะ อย่ามองอย่างอื่นสิคะ
ก็วันหนึ่งก็ประมาณสามรอบครับ
เรื่องเซ็กอะท่าไหนที่แบบว่า แฟนติดใจแล้วแบบร้องขอแบบพี่คะ อีกรอบสองรอบสามรอบต้องแบบว่าผู้หญิงต้องยังไงคะ
ผู้หญิงไม่ต้อง
อ่าเดี๋ยวพี่จัดการเอง
จัดการเอง
อ่า
อ่ายังไงคะยังไงคะ
แล้วต้องทำหน้ายังไงคะหน้าหื่นๆแบบนี้ด้วยเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องชมมีคำถามค่ะ แล้วแบบชอบ indoor หรือ outdoor ค่ะ
ร้อนจังเลยอ่ะ
ร้อนนะครับร้อน
Indoor หรือ outdoor ค่ะ Indoor หรือ outdoor
outdoor ดีกว่าครับ
outdoor
ชอบเหมือนกันเลยอ่ะ
แนวนี้เลยใช่เลย
เออคือน้องชมอยากรู้ว่าค่ะคือแบบ คือมีเพื่อนเป็นผู้ชายแหละแล้วเพื่อนเล่าให้ฟังว่า พอตื่นมามันจะแข็งมากแล้วก็
อ่ะ
แข็งมากครับแข็งจริง
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าผู้หญิงพร้อมอย่างเงี้ยผู้หญิงก็กระโดดขึ้นไปนั่งอย่างนี้ได้ปะ
ว้าวใช่เลย
อ่ามีแฟนยังคะ
จริงๆก็มีแล้วครับ
มีแล้วไปเล่นทางนู้นค่ะ
โสดไม่ได้
ไม่ได้ค่ะสำหรับเฉพาะคนโสด
งั้น
ใช่
โสดเลยได้ไหมครับโสดเลยได้ไหมครับ
โอ้โหปากหวาน ชอบผู้หญิงตรงไหนคะ
ชอบผู้หญิงเซ็กซี่ครับ
นี่นี่เซ็กซี่แบบนี้ได้ไหมโอ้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 นี่นะคะเราก็จะเห็นได้ถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อสีเทานะคะ
ร้อนอ่ะ
เวลาพาแฟนไปดินเนอร์พาผู้หญิงไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยชอบสั่งอะไรคะ
ชอบสั่งแกงกะหรี่ครับ
ฉันไม่ชอบแบบนี้ไงเหมือนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จาก
ใช่ใช่แก เหมือนสาวเสื้อแดงอ่ะ
ฉันไม่รู้จักเลยสาวเสื้อแดงที่ไหน ดีนะฉันใส่หมวกแดง โอเคแล้วเนี่ยคะคุณแม็กซ์ชอบแบบไหน
ชอบแบบ
ดึบดุยดึบดุยดึบดุยชาดึบดุยดึบดุยดึบดุยชาดึบดุยอย่างนี้เหรอคุณทำให้ดูได้ไหมคะท่าที่ชอบ
ท่าไหนล่ะคะท่าไหน
ท่าไหนอะเร็ว
ไม่ค่อยจะพร้อมเลย
ปากกาตกปากกาตกเก็บปากกาค่ะ
ดูดูจะร้อนมากเป็นพิเศษนะคะพี่
ถอดกระดุมดีกว่า อะไรที่เป็นเสน่ห์ของผู้หญิงที่พี่ชอบ
ชอบนมนมนมครับ
โฟกัสนมอย่างเดียวนะมึง
เขาว่ากันว่าหนุ่มที่ออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ย จะอึด
โอ้อึดมาก
จะนาน
นาน
อึดจริงไหมคะอึดไอ้แก ปากดีนะมึง
ปกติพี่ชอบท่าไหนอะท่าไหนนานสุด
เอา
ท่าไหนได้นานสุด
วางเหลียวหลังครับผม
ยังไงเอ่ย
อย่างนี้เหรออ๋อ
โอ้ยเสื้อสวยเนาะ
ใช่เสื้อสวย แต่ถ้าไม่ใส่จะสวยกว่าปกติตอนเช้าตื่นมา แข็งปะ
ก็
แข็งนะ เดี๋ยวไปหาตอนเช้ากันนะ อยากไป
ไปหาตอนแข่ง
อยากไปเจอตอนแข่งเออ เดี๋ยวเราถามเรื่องออกกำลังกายเรา
อยากรู้ว่า
อยากรู้ว่าเออ
ปกติออกท่าไหนอ่ะ
ก็วิดพื้น
อยากเห็นอยากเห็นลองหน่อยลองหน่อย
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
อย่างนี้โอเคป่ะคะ
แข็งแรงอ่ะ
ลงไปอีกนิดนึงได้ไหมคะ
อีกนิดได้ไหมอ่ะ
อืมเดี๋ยวถามหน่อยดีกว่าว่า ระหว่างแฟนเธอกับ เราใครสวยกว่า
ไม่เห็นต้องคิดนานเลย
จริงๆ ไม่เห็นต้องคิดนาน
อุ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเวลาก็จะหมดละ
ทำไงดี
ต้องไม้เด็ดละล่ะ
เอาแบบว่าคัดไม้เด็ดแบบว่าเด็ดเด็ดเผ็ดดีกว่าไหม
งัดของออกไหม
อุ๊ยเวลาหมดแล้วอะยังไม่มันต้องมีไม้เด็ด
ทำวิปครีมหน่อยไหมอ่ะ
พี่พี่เสียแค่นี้เหรอคะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเพื่อนหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
Relax ค่ะ relax relax ค่ะปล่อยมันไปค่ะ relax relax relax
พี่หนูไม่ไหวแล้วอะ หนูไม่ดูแล้วได้ปะ
เอาสายแบล
ใส่แบล
ไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรมาแกล้งพี่แน่นอนนะคะ อุ๊ย ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆนะเดี๋ยวช่วย
นี้ทีเดียวเลยนะ
ยังไม่สะอาดเลย ยังไม่สะอาดเลย
ขอโทษจริงๆนะคะ
อุ้ยตรงนี้ก็หอม
โอ้โห แค่ตรงลงมันแค่ต่ำๆเลยนะ
สะอาดหรือยังคะ
ดีครับ
ยังไม่สะอาดเลยค่ะ
สะอาดเลย
สะอาดเลยอ่ะ
ดูสิคะ
ไม่เห็นเลยฮะไม่เห็นเลยฮะ
สะอาดเลย และในที่สุดภารกิจของเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ เดี๋ยวมาขอถามความคิดเห็นของแขกรับเชิญหน่อยว่าเป็นไงคะสนุกไหมวันนี้
ก็สำหรับโอ๊คนะวันนี้ happy มากแล้วก็เจอสาวๆเนาะสาวๆมีโมน่ารักทุกคนเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าน่ารัก
ก็ดีนะได้มาแบบว่าเช็ดพื้นถูพื้นเป็นแม่บ้านด้วย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราให้สาวๆฝากเย้
ตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็เป็นพิธีกรค่ะอยู่รายการ Exercise นะคะช่อง Speed Channel ทูค่ะ True Vision หกเก้าหนึ่งนะคะวันอาทิตย์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะก็ยังไงก็เปิดมาเจอได้ทุกวันเลยทุกวันอาทิตย์เลย
วันนี้สาวๆสองคนต้องขออนุญาตกลับก่อนเพราะว่ามีงาน
เดี๋ยวเราต้องส่งแขกรับเชิญของเราก่อน
ขอบคุณ
ค่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบายเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปผลคะแนนกันนะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องขอเชิญผู้โชคดีของเราเข้ามาในรายการก่อนเลยได้เลย
ดีกันหรือยัง
ดีกันหรือยัง
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
บนเตียงหรือเปล่า
และผู้ชนะของเราในวันนี้นะคะก็คือบอลลูนและโอ
ก็เป็นคุณพี่ท่านนี้นะคะ
พวกแกอยู่ไหน
นี่คู่นี้คู่นี้เดี๋ยวถามนิดนึงคือแบบยังไงตกใจมากโกรธมากไหมบอกตรงๆว่าแบบมันจุกอะมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกเลย
อยากตบหนูเลยใช่ไหม
แบบแข้งขาไม่มีแรงเลยอะตอนนั้นใจใจเต้นเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ สูงมาก
ใช่ เพราะว่าปกติแล้วจะอยู่ที่ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ๋อ
เรียกได้ว่าคนที่เป็นโรคความดันเนี่ยแล้วความดันขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะ
โอ้ยน่าสงสารอ่ะแต่ยังไงวันนี้อ่ะคู่บอลลูนเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมก็เรามาคุยถึงเรื่องเงินรางวัลดีกว่า
แบ่งกัน
มาเลยค่ะ สารไปแล้ว
ยินดีด้วยกับทีมผู้ชนะ สำหรับของรางวัลที่จะได้ในวันนี้ก็คือเงินรางวัล
วิมีเงินว่ะแต่ผู้ชนะจะต้องเลือกเพียงหนึ่งซองเท่านั้น ซึ่งแต่ละซองจะมีเงินรางวัลไม่เท่ากัน โดยเงินรางวัลจะมีตั้งแต่ ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วก็หนึ่งแสนบาทค่ะอ่ะนี่สามซองก็มีวัดอะไรก็ไม่รู้นะเลือกเอา
อ่ะเปิดนะ
อันนี้ฉันเปิด
จะได้เปิด
ฉันเปิดก็ไม่ได้ตังค์อยู่ดีอาถือกระเป๋า
เปิดก็เงินกูไง
เจ็ดหมื่นบาท
โอ้ยเจ็ดหมื่นเลยอะค่ะน้องรู้ว่าจะไป up size นมใหม่หนูจะเปลี่ยนเป็นสามเท่าสอง
พอแล้วเปลี่ยนงานซึ่งการที่คุณจะได้เช็คเงินใบนี้ ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องเลือก ระหว่างคุณน่ะจะเก็บเงินเอาไว้ ไปแบ่งกันสองคน
จ้าแต่วันนี้โอไม่อยู่ไงก็เป็นของเขาคนเดียว
หรือจะนำเงินไปบริจาคมูลนิธิ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วก็มันสำนึกอะอ่ารู้สึกยังไงคะความคิดเห็น
โอ้ยฉันว่าบริบริจาคดีกว่าแก
เอออ่ะแล้วดาวว่าไงคะ
ไม่คือคนที่ป่วยเป็นโรคความดันมันทรมานมากเลยนะ เหมือนที่พี่เขาเป็นเมื่อกี้เขาจะเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาเลย
อ่ะน้องโซรู้สึกไงบ้างคะ
น้องชมคิดว่าต้องบริจาคค่ะ
อ่า
บางทีไม่มีตังค์ก็สงสารบริจาค
ใช่นะเจเล่ก็คิดว่าก็ต้องบริจาคนะคะ เราต้องทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
ทำไมบอลลูนต้องมีคนอย่างนี้ด้วยอะคะ
เพราะฉะนั้นถึงน้องบอลลูนจะอยาก up size นมมากแค่ไหนแต่น้องบอลลูนจะบริจาคค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มูลนิธิเพื่อการพัฒนาคณะแพทยศาสตร์นะคะมสว
และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้คุณหมอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ชื่อนายแพทย์ฉัตรชัยกรีพละนะครับ ปัจจุบันก็เป็น ประธานโครงการเพื่อการกุศลนะครับ เพื่อพัฒนาคณะแพทยศาสตร์มสวนะครับ
มูลนิธินี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นมีจุดประสงค์ยังไงบ้างคะ
วัตถุประสงค์หลักของมูลนิธินะครับก็เพื่อที่จะพัฒนาและก็ส่งเสริมกิจกรรมของคณะแพทย์นะครับ ทั้งการเรียนการสอนแล้วก็กิจกรรมเพื่อผู้ป่วยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยคณะแพทย์เองเนี่ยก็จะต้องดูแลผู้ป่วยนะครับในเขตตะวันออกของประเทศเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเราก็ยังมีความขาดแคลนนะครับด้านเครื่องมือแพทย์
ค่ะและทางรายการของเราในวันนี้นะคะสาวๆมิโม่นะคะก็ได้ไปปฏิบัติภารกิจมาและก็นำเงินรางวัลนะคะมามอบให้กับทางมูลนิธิด้วยนะคะ
เป็นจำนวนถึง เจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณหมอเช่นกันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บุญกุศลครั้ง นี้แผ่ไปให้ไกลสาร
รู้สึกอิ่มบุญเนาะรู้สึกอิ่มบุญ
ในเมื่อวันนี้สาวๆ เลือกที่จะนำเงินไปบริจาค ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีงาม จึงขอมอบรางวัลในนี้ให้กับผู้ชนะไปเลย
อะไรอ่ะ อะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
หรือเปล่า ขอขอบคุณนะคะบอสมากๆเลยนะคะไม่รู้จะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ
เอาล่ะ
หมดเวลาละ
หมดเวลาของพวกเราแล้ว
เอาเป็นว่านะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยละกันเนาะในแฟนเพจเรามีแฟนเพจแล้วนะ
ใช่
แฟนเพจชื่ออะไรคะ
มีโม่
มีโม่ Sister ค่ะก็นะจะมีอยู่ข้างล่างนี้เลย หรือว่าติดตามที่ช่องนะคะ memo Channel ด้วยค่ะ
อย่าลืมกดแชร์เพจแล้วก็ซับตะไคร้ อ๋อโอเค
ไคร้ก็ได้นะ
ใครเอาใจแรกไปปักไม่ดีนะคะ
กดชมพวกเราเยอะๆนะคะ
ขอบคุณเราไปแล้ว
เสื้อสวยแบบนี้อยากได้กันไหมล่ะ
ถ้าอยากได้ add ไลน์มาเลยค่ะ ที่ memoshopping
สามารถนะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยที่สำคัญมีหลากหลายไซส์ด้วยค่ะ
เพียงตัวละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
จังโดน และคุณผู้ชมนะคะก็ยังจะได้ชมคลิปสุด exclusive ของพวกเราอีกด้วย
อย่าลืม add ไลน์กันมาเยอะๆนะคะ
ก็อยากจะขอขอบคุณทางรายการนะครับที่ให้การช่วยเหลือ นะครับเงินที่ได้นะครับก็จะนำไปจัดซื้อนะครับเครื่องฟอกเลือดนะครับสำหรับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับผู้ป่วยเหล่านี้จะมีความดันโลหิตที่สูงกว่าปกตินะครับถ้าไม่มีเครื่องมือเหล่านี้ผู้ป่วยก็จะอยู่ไม่ได้เลยคนไข้ก็อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับแล้วก็มีผู้รอการฟอกเลือดที่ต้องต่อคิวเนี่ยหลายสิบรายนะครับอยากจะขอเชิญชวนนะครับผู้ที่มีจิตศรัทธาผู้ที่มีจิตกุศลนะครับร่วมกันบริจาคนะครับทุนทรัพย์นะครับตามกำลังศรัทธาที่ท่านมีนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย